ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาตามกันต่อกับคลิปนี้ที่มีรถเก๋งลักไก่เปิดไฟฉุกเฉินขับตามน้ำตามรถกู้ชีพขณะพาคนป่วยส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่คือไปไหนไปกันฉันไปด้วยไฟแดงก็ฝ่าแต่ว่าไปไม่ถึงโรงพยาบาลแยกไปอีกทางเป็นเรื่องเลยทีนี้ล่าสุดคนขับรถเก๋งคันนี้ครับได้เข้าพบตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่แล้วนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจจราจรเห็นคลิปแล้วและก็ตรวจสอบทะเบียนผู้ครอบครองรถก็ติดต่อเจ้าของรถให้มาพบกับตำรวจทันทีครับก็โดนไปเบาๆ2ข้อหาครับคือ 1 ขับตามหลังรถฉุกเฉินน้อยกว่า 50 เมตรและ 2 ขับรถฝ่าไฟแดงเสียค่าปรับกันไปและก็ยอมรับผิดขอโทษกับเหตุการณ์นี้จากใจจริงครับเจ้าของรถคันนี้บอกว่าที่ขับตามรถกู้ชีพไปเพราะว่ารู้จักกับคนป่วยที่อยู่ในรถกู้ชีพคันนี้ครับเป็นทีมงานกันซึ่งได้โทรมาหาขอความช่วยเหลือเพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องในหาดใหญ่ครับตอนนั้นก็จอดติดไฟแดงอยู่พอดีครับพอเห็นรถกู้ชีพมาก็ขับตามเลยแต่ว่าเช็คแล้วอาการยังโอเคก็เลยขับรถแยกไปอีกทางครับเพื่อไปทำธุระก่อนประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เขาครับ
ครับพอดีทีมงานแกโทรมาว่าถามผมว่าอยู่หาดใหญ่ไหมนั่นนะพอดีผมก็เข้าหาดใหญ่บ่อยเพราะว่าแกไม่มีญาตินั่นนะแล้วทีเนี้ยผมก็บอกเนี่ยผมเข้าหาดใหญ่พอดี
ครับ ครับ
แล้วพอแกบอกรถกู้ภัยแบบนั้นแบบนั้นผมก็ติดไฟแดงอยู่นั่นนะแล้วรถกู้ภัยตามหลังมา
ครับ
แล้วผมก็สังเกตมันก็คล้ายคลึง
ครับ
นะผมก็ได้ตามมาแกบอกแต่ทีเนี้ย ผมก็เข้าใจเจ้าหน้าที่นะครับ <laughs> ผมก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ที่ลงแบบนั้นแต่ผมติดธุระด่วนจริงๆก็เลยเลี้ยวไปก่อนเลี้ยวที่วงเวียนน้ำพุไปธุระที่วิกซีจ้าแล้วผมก็เลยเนี่ยกลับมารับแก
ครับ อืม อ๋อ
เพราะว่าเห็นว่าอาการไม่ได้โคม่าอะไรนัก
ครับ
มากนักครับนั่นนะแต่ว่าก็คือเคารพกฎจราจรนะครับนั่นนะ
นี่เรายอมรับว่าเราขอโทษ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ขอโทษแต่ว่าผมก็ จังหวะนั้นก็ต้องเข้าใจผมด้วยว่า
ครับครับครับ
คนป่วยนะครับ
ครับครับครับ
นั่นนะถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม
ขอโทษทุกค่นด้วยนะ
เข้าใจ
ครับ
นะผมขอโทษทุกคนด้วย
ฝากเตือน
ขอโทษทุกคนเลยครับ
ประชาชนคนอื่นด้วยว่าการขับรถตามนี้
แชฟฝากเตือนด้วยว่าต่อให้ญาติยังไงก็ขับตามไม่ได้นะครับรถ
อืม
กู้ภัยขับตามไม่ได้ถ้าขับตามก็คือต้องระยะห่างกว่า50 เมตรจากท้ายนะแต่คือ
10 เมตร อันนี้เราไม่รู้โอเคเข้าใจ
ผมก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือนั่นนะ
ครับ
มันก็เกิดความเสี่ยงจริงแหละแต่ว่าผมก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ ครับ
เป็นผมก็ลงเหมือนกันแต่ว่าเบื้องหลังแล้วผมก็เนี่ย
ครับ โอเค
<laughs> ครับผม
แล้วจบได้ดีนะครับโอเค
ครับผมมากครับ
สวัสดีครับผมครับครับ
ครับผม
โอเคนะครับ ก็พอฟังได้แมนแมนยอมรับผิดยอมขอโทษ ยอมเสียค่าปรับไม่เถียง ยกมือไหว้งามๆ จบนะครับ พี่เขายอมทุกอย่างแล้ว ก็ดีครับ คนอื่นจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่าง ว่าขับรถตามรถกู้ชีพ รถพยาบาลฉุกเฉินแบบนี้ มันผิดครับ อย่าทำ